ทุกคนเตรียมตัวออกเดินทางได้ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องป้องปาย สู่คู่สู่คนนะครับกลับมาพบพ้อกันอีกแล้วครับกับพวกเรา เราเซียนอีกเช่นเคยครับมื้อนี้กลับมาพบพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับพาพี่น้องมาหาอยู่หากินครับก่อนอื่นก็แนะนำตัวอันนี้ก็จะเป็นเซียนน้อยเซียนใหญ่เพิ่นนะครับกำลังสาวเหียอยู่เนาะ ทีมงานของเฮามื้อนี้ก็สิมี3คนอันนี้ก็สิเป็นเซียนทัดซ่าเยี่ยมมากว่าซั่น อันนี้ก็สิเป็นเซียนท็อปครับโอ้ยสีแดงอ้อยต้อย ปิ๊กปิ้วว่าซั่นก็มาหาอยู่หากินคือเก่ามื้อนี้ทางทีมงานของเฮาก็สิมาหว่านปลาพี่น้อง ก็สิมาหว่านปลาได้บาดนี้ทางจานหน่อยก็กำลังสาวเหียอันนี้เซียนทัดซ่าเอาขอหว่านจักตั้งบั้งแรกจวด คุณแล้วสีหอดเผาพี่น้องเอ้ยหว่านกลมมุยลุย โอ้หนองน้ำกับธรรมชาติสุดยอดอีดีนี่นะวิถีชีวิตบ้านเฮาครับหลังจากเลิกการเลิกงาน นี่บ้านนี่ก็สิลงน้ำได้บ้านนี่ก็สิพากันไปงุ้มได้บ้านนี่งุ้มเบิ้งว่าท่าน ไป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 ทางนี้ไปทางนี้ว่าท่านเน็กตีนมันก่อนว่าท่านเน็กคักๆเน็กคักๆเดี๋ยวปลามันสิออกว่าท่านบัดนี้ ทีมงานของเฮาบ้วนนะทัดซ่าก็ไล่ปลาเด้ไล่ปลาออกจากหญ้าว่าท่านนี่มันเข้าเหียพุ่นเด้ เขาก็งุ้มตีนไปเรื่อยๆพี่น้องนี่ละมาหาอยู่หากินหลังจากเลิกการเลิกงานคือเก่ามื้อนี้ ทีมงานของเฮาก็มา3คนอย่างว่า ก็กำลังเน็กเผาตีนมันโอ้น้ำก็เย็นชื่นใจเนาะ อาศัยว่าอาบน้ำน้ำนึงมา ก็เน็กเผาไปเรื่อยๆบาดนี้ก็มุมไปงุ้มไปโอ้บักหอยว่าซั่นโอ้ยหามึงเอ้ยว่าซั่น ก็เน็กไปโอ้ซูนบ่พี่ซูนบ่ว่าซั่นโอ้ซูนอยู่เด้ซูนอยู่เด้ว่าซั่น ซูนอยู่ว่าซั่นกำลังก็งุ้มไปเรื่อยๆได้บาดนี้ นี่แล้วทัดชาเพิ่งก็งุ้มไปเรื่อยๆโอ้เอาไหมเอาไหมว่าซั่นสาวเหียขึ้นมาบาดนี้ สาวโอ้ยเหมือนกัน สาวโอ้คือขี่ลังยาลายแท้ว่าซั่นโอ้ธรรมดาป่ะ นี่ละ เมียมันก็เป็นแบบนี้ละ ก็สาวไปสาวซอยกันแล้วก็ว่านแล้วก็งุ้มในบ้านนี่ทางนี่ก็งุ้มทางหนึ่งก็กำลังสาวเหีย สิว่านไปอีกว่าซั่นหาบักหอยน้ำ โอ้คืออยู่ว่าซั่น บางก็ตูดไปรอบที่สองแล้วก็ไปงุ้มอีก โอ้คืออยู่เด้ว่าซั่น หาว่านไปเรื่อยๆว่านไปเรื่อยๆว่าซั่นกับประกันว่านไปเรื่อยๆได้บาทนี่ โอ้น้ำก็สิอยากเลิกแน่จักน้อย มันก็ แน่นอนอยู่ แต่พากันงุ้มไปเรื่อยๆจนว่าเสร็จเรียบร้อยบาดนี้โอ้ยก็ได้เดินทางมาฮอดห้องอันนี้ก็เป็นคนดังคือเก่า เซียนท็อปสายดัง คนมันสิดัง ยังไงก็ไม่อยู่สั่นบุ้ยเพิ่นเว้าดิหลังจากนั้นเขาก็มาเติมน้ำใส่กระทะบาดนี้ตั้งหม้อกระทะให้มันเดือดๆเขาก็สิมาต้มปลาที่เขาได้มาละ แต่ว่าบ่มีคลิปได้ปลานี่ก็จะเป็นโอ้เคียงสู้กำลัง มันละบักแดงจึงครึง มาขอจักโบกก่อนนะว่าซั่นเอาว่าซั่น แกกเข้าไปโอ้โห สุดยอดมากปี๊กปี๊ว่าซั่นทางทัดซ่าก็จักโบกแน่นอนว่าซั่นเสียซุมคอว่าซั่นเบ้ย หวานจ้วย หลังจากนั้นเขาก็สิมาเตรียมเคียงได้มาในต้มปลาพี่น้อง ได้ปลามา เขาก็สิมาเตรียมเคียงก่อน <laughs> ก็สิมาซอยตะไคร้ซอยตะไคร้ใบบักกูดนี่นะหัวขี้ไข่ ใบบักกูดแล้วกันข่าเขาเอื้อนเนาะ เขาก็เด็ดใบบักกูดใส่แล้วก็ข่าแล้วก็เตรียมไปเนาะ นี่ละแก้ข้าวเนี่ยอันใส่มันก็ขาดบ่ได้เด้หันประเภทค้ำขึ้นว่าต้มนี่ ขาดบ่ได้มันตะไคร้ใบบักกูดนี่ละอันนี้ก็เป็นบักพริกบัดนี้พริกก็ทุบซะก่อนทุบให้มันแตกจักหน่อยทุบซะก่อนทุบ แล้วก็มาซอยเสี้ยนบางๆจักหน่อย <laughs> เอาใส่ต้มเฮานี่ละบักพริกก็ได้ ขาดบ่ได้เคียงต้มเคียงแกงแก่ข้าวหลังจากนั้นก็เอามาใส่เทใส่กระทะตัวบาดนี่ก็ใส่บักขามลงไปจักหน่อยให้มันสม ตามด้วยเกียร์จักซ้อนสองซ้อนนี่ละ ให้มันมีรสชาติความนัวแล้วก็ตามด้วยนี่ขาดบ่ได้มันปลาแดกหันมันต้มนี่ใส่ปลาแดกผู้ใดมักก็ใส่ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่หลังจากนั้นเฮาก็มาซอยปลาได้บาด ปาดให้มันบังๆให้มันเป็นตอน นี่ล่ะเฮาก็ได้ปลานิลมานี่ล่ะพี่น้องโอ้ยไปตก ตึกปลาเฮานี่ได้ปลานิลมา ก็ได้มาสองตัวบ่ได้เอาหลาย พอได้อยู่ได้กินนี่ล่ะวิถีเซียนของเฮาก็มันก็หาอยู่หากินพอซ้ำนี่ล่ะ พอได้เลี้ยวเลี้ยงพอได้แก้มแต่ละมื้อโอ้ปลานิลก็ที่ตัวใหญ่แน่จังน้อย นี่ มันก็เนี่ยเป็นตาเสียบอยู่เด้ ปลานิลใหม่ๆสดๆโอ้ย เชฟทัดเพิ่นก็จัดให้มื้อนี้ขอบรรเลงด้วยเมนูต้มปลาสูตรบ้านๆอีสานบ้านเฮาว่าซั่น มันก็ซอยไปเรื่อยๆหลังจากนั้นก็เรียบร้อยแล้วเป็นที่เรียบร้อยน้ำมันก็เดือดบกๆๆเฮาก็เอาปลามาลงบ่นี่เอาปลาเทใส่เลยเทลงไปเทลงไปกับคนตัวเดียวตัวเดียวจังหน่อยให้ปลามันอันนี้ แล้วก็หลังจากนั้นก็ใส่รสดีเพื่อความนัวเข้าไปเพิ่มรสดีเข้าไป1 ช้อน 2 ช้อนเพิ่มเข้าไป หลังจากนั้นเป็นที่เรียบร้อยมันก็ ฟดโอ้สุกแล้วได้บาดนี่ก็ใส่ผักกระแยงลงไปเพิ่มความหอมอรรถรสของความเป็นอีสานบ้านเฮา หอมดอกผักกระแยงว่าซั่นก็จัดลงไปเนาะมันก็สุกแล้วแล้วก็ใส่ผักใบสีใบเลื่อย บ้านเฮาเอื้อนผักหอมเปรย์แล้วก็ตามลงไปหลังจากนั้นก็คน ให้ผักมันออกกลิ่นหอมๆจักหน่อยดิบาดนี่ โอ้ยปลา เป็นตาเสียบคัก เรียบร้อยแล้วเฮาก็สิมาซิมได้บาดนี่พี่น้องซิมรสชาติเบิ่งว่าซั่นแซ่บบ่เอากล้องเข้ามาใกล้ๆว่าซั่น จู้เข้าไปโอ้โอ้หวานอยู่ตัวนี้หวานตัวนี้เออเยี่ยมมากเลยว่าซั่นเด็ดเป็นที่เรียบร้อยเฮาก็เอามาใส่ อันนี้ซ้ำของเฮานี่นะตักโอ้ปลานิลตอนใหญ่ๆเว้ยเป่งๆเนื้อสดๆใหม่ๆ มันก็สุดยอดดีๆเด้พี่น้องหอมห่วยๆหอมดอกผักกระแยงก็เทน้ำลงไปเอ้ย สุดยอดอีหลีว่าเมนูนี่ก็เป็น EP นี่สุดยอด โอ้ เสื้อเสียบซะ พุ่นนะ เปื่อยไปเปื่อย ต้มปลานิลไปเมื่อย กะก่อนอื่นกะขอซิมเบิ่งก่อน ว่าซั่น จักคำหนึ่ง เอ้า บู๊ย เป่าซะก่อนเด้อครูบา มันฮ้อน ว่าซั่น ก็เป่าเข้าไป ปูปูเข้าไป เอ้ย โอ้โห มันสุดยอดมาก มันโสภาจริงๆ ตามด้วยน้ำแดงแก้คาวสักหนึ่งแก้ว ว่าซั่น ปักเข้าไป เยี่ยมมากเลย ว่าซั่น เซียนท็อปก็ขอนำจักส่งท้ายแหน่ว่าจักแก้ว บั่มเข้าไป หวานจ้วย ซดน้ำรองคอก่อนน้อง ซดน้ำรองคอก่อน โอ้ แฮ่ สุดยอด เยี่ยมมากเลยสำหรับ EP นี้ ขอบคุณทุกคนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ เหล่าเซียนของเฮาคือเก่าครับผม ขอบคุณครับ